เอวเธอเด้งเด้งเด้ง
สวัสดีครับ ค่ำคืนนี้มาพบกับ See Channel นะครับ นะครับ วันนี้ See Channel มาไลฟ์รอบดึกนะครับนะจะมารายการพิเศษนะครับ ในการ แนะแนว การศึกษาต่อในระดับ ปวช และ ปวส นะครับ วิทยาลัยเทคนิคปัตตานีนะครับนะช่วงนี้นะครับนะวิทยาลัยเทคนิคปัตตานีของเรานะครับนะได้ขยายโอกาสนะครับ ให้นักเรียนนักศึกษาที่สนใจนะครับ หรือผู้ปกครองนะครับที่อยากให้ลูกหลานของท่านนะครับ มาเรียนที่วิทยาลัยเทคนิคปัตตานีนะครับนะช่วงนี้นะครับนะวิทยาลัยเทคนิคปัตตานีได้ขยายโอกาสให้ นักศึกษาที่สนใจมาสมัครในระดับปวช และปวส ได้เลยนะครับ ในวันราชการนะครับนะเราก็นะครับนะวิทยาลัยเทคนิคปัตตานีเราก็มีสาขาหลากหลายนะครับ อยากให้พวกเรานะครับที่สนใจนะครับ ในสาขาที่เราอยากเรียนนะครับ สนใจนะครับนะเรียนแล้วที่วิทยาลัยเทคนิคเรียนจบมีงานทำ 100%นะครับ See Channel การันตีนะครับนะฮะ See Channel การันตีนะครับแล้วก็นะครับ วันที่ 15 นี้นะครับนะอ้าวประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งนะครับ วันที่ 15 นี้ก็ขอแสดงความยินดีกับนักศึกษาที่กำลังจะจบนะครับ วันที่ 15 นี้ครับก็เชิญชวนนะครับ ผู้ปกครองเพื่อนๆนะครับ หรือ ศิษย์เก่านะครับวิทยาลัยเทคนิคปัตตานีมาแสดงความยินดีกับใครนะครับ กับนักศึกษาที่จบเรียนนะครับ ในระดับปวช และปวสนะครับ จบแล้วนะครับนะก็แสดงความยินดีนะครับ วันที่ 15 นี้เจอกันนะครับ ที่วิทยาลัยเทคนิคปัตตานีจะจัดนะครับ รับมอบประกาศนียบัตรวิชาชีพนะครับนะ ในวันที่ 5 มีนาคมพุทธศักราช 2566 นะครับครับจริงวันนี้นะครับแต่งตัวหล่อๆนะครับนะเน้นไม่แน่นะครับ อาจจะเจอ See Channel ก็ได้นะครับ ในที่วิทยาลัยเทคนิคปัตตานีนะครับ ถ้าใครอยากเรียนวิทยาลัยเทคนิคปัตตานีเจอ See Channel แน่นอนนะครับนะ แล้วก็ประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งนะครับนะ ก็รีบมาสมัครนะครับนะ ตอนนี้วิทยาลัยเทคนิคปัตตานีนะครับ ท่านผอ.ไม้สอบปนราชของเรานะครับนะ ก็ขยายเวลาขยายโอกาส ขยายชุดช่องทางนะครับนะ มาสมัครเรียนนะครับ ในวิทยาลัยเทคนิคปัตตานีในระดับปวช และปวสนะครับ ในสาขาที่เรา อยากสนใจที่จะเรียนหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นสาขาอิเล็กทรอนิกส์นะครับ สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ สาขาเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ แล้วก็สาขาช่างกลนะครับ แล้วก็สาขาอีกหลายๆ นะครับนะ ก็อยากรู้ก็มาติดต่อที่วิทยาลัยเทคนิคปัตตานีนะครับนะ เน้นย้ำนะครับนะ วิทยาลัยเทคนิคปัตตานีนะครับ ออกบูธนะครับ ออกบูธหน้าวิทยาลัยเทคนิคปัตตานี ยังไงครับ ออกบูธยังไง See Channel จะตามไปดูวันจันทร์นี้นะครับ ว่าวิทยาลัยเทคนิคปัตตานีขยายนะครับ เปิดโอกาสจับบูธหน้าวิทยาลัย เพื่อรับสมัครนักศึกษานะครับนะ แม่กล้องเข้ามาแล้วนะครับ ไปสมัครหน้าวิทยาลัยเทคนิคปัตตานีจะมีบูธเจ้าหน้าที่พร้อมนะครับ ที่จะเปิดรับสมัครเขียนชื่อลงทะเบียนเรียบร้อยนะครับนะ แล้วก็หลักฐานเขียนให้ครบนะครับนะ นี่คือโอกาสดีนะครับนะ สำหรับนะครับ ลูกหลานนะครับ หรือเพื่อนๆ หรือนักศึกษาที่สนใจที่จะมาเรียนที่วิทยาลัยเทคนิคปัตตานีนะครับ เพราะว่านี่วิทยาลัยเทคนิคปัตตานีเป็นวิทยาลัย number one นะครับ number one นะครับ วิทยาลัยเทคนิคปัตตานีเราเปิดมาเก่าแก่ที่สุดในพื้นที่ปัตตานีนะครับ ก็ประมาณ 85 ปีเลยทีเดียวนะครับ ก็นะครับ อยากจะรู้ว่านะครับ วิทยาลัยเทคนิคปัตตานีเรามีอะไรที่น่าสนใจอีกเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันกีฬาสีนะครับ แล้วก็การประกวดนะดนตรีนะครับ แล้วก็การแข่งขันฟุตบอลนะครับ เรามีทีมฟุตบอลของปัตตานี FC นะครับ แล้วก็อีกเรื่องที่สำคัญนะครับ วิทยาลัยเทคนิคปัตตานีเป็นวิทยาลัยขนาดกลางนะครับ เราก็ได้รับรางวัลพระราชทานล่าสุดนะครับนะ ก็ติดตามนะครับนะ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่ง ติ๊ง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  See Channel นะครับนะ ก็นะครับ อย่างที่เราบอกนะครับว่าไม่แน่วันจันทร์นี้ถ้าใครมาสมัครวิทยาลัยเทคนิคปัตตานี เจอแน่นอน See Channel นะครับ ใครจะมาถ่ายรูปยินดีนะครับ ก็วันนี้ก็สวัสดีพอแค่นี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ อย่าลืมสมัครนะ อะไรครับ ปวช และ ปวส นะครับ อย่าลืมมาสมัครเจอ See Channel แน่นอนนะครับ วิทยาลัยเทคนิคปัตตานีนะครับ อย่าลืม สวัสดีครับ